สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟ้า Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมรับฟังการเปิดราคานะครับ หน้าคอกนะครับ วันนี้ก็ มีเปิดอยู่หนึ่งแม่นะครับ นี่คือ ID Line นะครับ 0989880053 นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในเขต อุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ อยากถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับลุง
ผมชื่อนายวินัยว่องวิการครับ
อยู่ที่หมู่อะไร
หมู่ 7ครับ
ตำบล
ตำบลสว่าง
อำเภอสว่าง
ครับแต่มัน
อุทัยธานีนะ
ครับ
โอ้ระวังเขานะมันจะเหวี่ยงโดน แม่นี้ใช่ไหมครับที่จะเปิด
ครับ
ชื่อแม่อะไรเนี่ย
ตั้งชื่อมันชื่อต้อยอ่ะ
แม่สร้อยเนาะ
ครับ
ลุงมาตรงนี้ดีไหม
ครับ มา
มันล่มดีไม่ใช่อะไรหรอกมันล่มดี
อ๋อ มันดุเสียงแดดเลย
นี่แหละโอเคแล้ว แม่สร้อยนะครับแม่สร้อยนี่วัดส่วนสูงแล้วนะครับสูง125นะครับ แม่สร้อยนี่ให้ลูกไปแล้วประมาณกี่ตัวลุง
มันตัวที่ 3ไปแล้ว
3 ตัวเนาะ
ครับ
วันนี้ลูกติดเนี่ยไม่มีเนาะ
ครับไม่มีครับ
ไอ้ตะกอ3 ตัวนี้ก็ไม่ใช่ลูกนะครับ
ไม่ใช่ครับ
มีแม่นี้แม่เดี่ยวเนาะ
ครับ
สูง125นะครับ เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับลุง
ผมก็บอกไว้45,000ครับ
45,000นะครับ ต่อรองได้ไหมราคานี้
ก็มาดู ได้ครับ
การนิดหน่อยนะ <laughs> นะครับอยู่ในท้องมีลูกไหมครับ
ครับ ยังไม่มีครับเพราะว่า
ยังไม่มีนะ
ครับ
กำลังจะขึ้นสัตว์มั้งเนี่ย
พอ เป็นแล้วดินะนี่
เป็น
มัน
สัตว์ละ
เป็นตัดแล้วดินะ
45,000นะครับท่านผู้ชมครับแม่นี้ครับสูง125
ตัวนู้นนะสวยเขาทั้งหมดเลยนะ
ไม่เปิดหรือตัวนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนครับ
นี่คือแม่สร้อยนะครับ
ครับ
ให้ลูกแล้วประมาณ3 ตัว ส่วนสูง125นะครับ
ครับ
45,000นะครับราคาต่อรองได้ครับ กำลังจะขึ้นสัตว์นะครับ
นะ ตัวนู้นมันปีนอยู่แล้วแต่มันยังขวานยังเล็กอยู่ตัวเนี้ย
ครับ จะไปยืนใกล้เขามากเขาแกว่งเขาเสียว <laughs>
เจ้าของเลี้ยงมันต้องรู้อ่ะ
เจ้าของก็ไม่กลัวนะ น่ะนั่น
นะไอ้กอรัก
แต่มันแมงเยอะครับที่เขาแกว่งเขานี่แมงเยอะ
นั่นแหละแหมงนั่นเห็นไหม
แมงวินแมงวันเยอะนะครับนี่สูง125นะครับ
ครับ มันเต็มเลยอ่ะ มา มันเชื่องเนี่ยมันรู้
แข้งขาก็โอเคครับ แข้งขาดี นะครับ
เนาะ
ดูข้างหลังก่อน
เนาะยืนเฉยๆดิ อ๋อ แบบ ไม่เหมือนเจ้าของมันก็ตื่นอย่างนั้นแหละ เนาะอยู่เฉยๆเนาะ ไม่อยู่เฉยเลย
ตกใจ45,000 บาทนะครับแข้งขาดีครับสูง125กำลังจะขึ้นสัตว์นะครับ
ครับ มาแล้วจะพูดนั่นนะแต่มันยังเล็กอยู่ ถ้าไม่ติด
มีตัวผู้ตัวนี้นะครับกำลังเช็คสัตว์อยู่ตัวนี้
นี่เครื่องนะ
สนใจก็ โทรมาติดต่อที่เบอร์นี้นะครับ 0930429107 นะครับ 0930429107 นะครับลุงแหลมใช่ไหม
ลุงแหลมครับตัวเก่าที่ก่อนขาย
ครับผม สนใจโทรมาต่อรองได้ที่ลุงแหลมนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับ 0930429107 ครับ แม่สร้อยนะครับ ชื่อแม่สร้อยสูง 125
นี่ล็อกเบอร์ผมไปแล้วมั้ย
ครับ ล็อกไว้แล้วไม่รู้จะโทรออกหรือเปล่า
นี่ก็มาที่มันก็โทรเข้ามานี่แหละครับ
<laughs> เขายังไม่รู้มุกนะครับ <coughs> โอ้ยแม่สร้อยนี่ ก็ถือว่าเป็นควายบ้านนี่แหละนะครับเป็นควายบ้าน
เป็น ควายบ้านเรานี่นะแต่เป็น
ได้มาอยู่ที่นี่นานยังลุงเนี่ย
ก็2 ปีแล้วอ่ะ
2 ปีแล้วเนาะ จะขายแต่แม่นะครับลูกไม่ขาย
ครับ ก็เหมือนรุ่นก่อนนะชื่อในแหลมมันเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อก่อนก็ไปแหลมนั่งเดียวอ่ะ
<laughs> ลุงแหลมนะครับลุงแหลมนี่ เคยถ่ายคลิปมาแล้วนะครับแล้วก็ เห็นคลิปออกวันหนึ่งมั้งเนาะขายได้เลยเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนั้น
เมื่อก่อนแม่ลูก85,000เลยเนี่ย
ครับ แม่นี้ก็ ติดกำลังจะขึ้นสัตว์นะครับ
เนี่ยเป็นตัดแล้วเนี่ย
กำลังจะขึ้นสัตว์ 45,000 นะครับแม่นี้ แข้งขาดี ให้ลูกไปแล้ว3 ตัวนะครับเป็นแม่บ้านๆนี่แหละ ราคาก็ต่อรองได้นะครับ สูง 125
อ๋อ มันชาติชอบแหวนนี่เนี่ย แหวนหลวงพ่ออะไรนะ
อ๋อ นี่คือ หลวงพ่อ เดี๋ยวค่อยบอกเนาะ ตอนนี้กำลัง เดี๋ยวจะออกสื่อ <laughs> นะครับ แม่สร้อยนะครับแม่สร้อย
ครับ
สนใจก็โทรมาที่ลุงแหลมนะครับ ต่อรองราคากันได้นะครับ 45,000
ถ้าสนใจก็
ให้ลูกแล้วประมาณ 3 ตัว
ต่อรองกันได้ไม่เป็นไร
ต่อรองได้อยู่แล้วครับ ให้ลูกแล้ว3 ตัวนะครับ นะครับทางนู้นเป็นตะกอนนะครับเป็นลูกในก็มีลูกด้วยแต่ว่าไม่ขายลูก
ตัวนั้นสวย
ขายแม่อย่างเดียว พิกัดอยู่ที่หมู่อะไรนะลุง หมู่ 7ใช่ไหม
หมู่ 7ครับ
หมู่ 7นะครับชื่อบ้านอะไรนะ
7ดงแขวน
บ้านดงแขวนนะครับ
ถ้า ตำบลใหม่ก็แจ้งสบายใจอ่ะ
ตำบลอะไรนะ
แจ้งตำบลแจ้งสบายใจ แต่แหละเดี๋ยวนี้ลูก บ้านเราใช้เป็น อำเภอระหว่างแต่เราก็อยู่เทศบาลแจ้งสบายใจแล้วอ่ะ
อ๋อตำบลแจ้งสบายใจ อำเภอสว่างอารมณ์เนาะ ตำบลสว่างไง อ๋อตำบลสว่างครับอุทัยธานี
ตำบลมันต้องตำบลสว่างอำเภอสว่าง
เออ
สว่างแจ้งเนี่ยมัน เขตเทศบาล
อ๋อ <laughs> นี่นะครับคือพิกัดนะครับ
มันไม่ใช่เขตตำบล งงตายห่าหมด
ตำบลสว่างอำเภอสว่างนะครับ หมู่ 7มาชมที่คอกก็ได้นะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดู หรือจะโทรมาทัก ต่อรองราคานะครับแล้วก็จะมี รถส่งอยู่ใช่ไหม
อะไรครับ
รถถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็มีรถส่งอยู่ใช่ไหมงวดก่อนนี่ก็มีรถมารับใช่ไหม
เขามารับเอง
อ๋อ
ก่อนเขาก็มาขึ้นไปเลยอะ
ครับครับแต่ก็มีรถอยู่นะครับรถรับส่งก็รู้จักอยู่ถ้า ท่านไหนสนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ สามารถที่จะแนะนำให้ได้ครับ แม่สร้อยนะครับสูง125นะครับ 45,000ต่อรองได้ครับ เอาละครับไฟ channel ชัยมงคลนะครับ ก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ